ดีครับ Leo Top Gamer ครับคลิปนี้อยู่ใน Garena Free Fire ครับในคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่หลาย ๆ คนรอคอยนะครับสำหรับคลิปแจกเพชรนะครับก็คือว่าการแจกเพชรในครั้งนี้ครับมันจะแตกต่างมากเลยนะครับ ก็คือว่าผมว่ามันเป็นวิธีที่ยุติธรรมมากที่สุดแล้วนะครับ ก็คือการแจกเพชรผมมันมีอยู่ 2 วิธีครับก็คือ1นะครับคอมเมนต์ UID นะครับ2เข้าไปคอมเมนต์ UID ใน Google Form นั่นเองครับ แต่ว่าการแจกเพชรครั้งนี้ครับผมจะให้นะครับให้ทุกคนนะครับส่งเป็นทางด้านของคลิปวิดีโอตลกตลกมาครับให้ส่งเข้ามานะครับแล้วผมจะทำยังไงครับ ผมจะทำคลิปดูวิดีโอนั้น ผมจะไม่ขำเลยนะครับ แต่ว่าคลิปไหนผมขำนะครับ แสดงว่าคนนั้นนะครับจะได้รับเพชรไปฟรีๆเลยนะครับ ผมแจก2รางวัลนะครับ สมมุติว่าถ้ามี4รางวัลนะครับ ผมก็จะเอามาโหวตนะครับ มาโหวตนะครับ ว่าจะเอาคลิปไหนนะครับโอเคนะครับ แล้วก็จะส่งเป็นคลิปวิดีโออาจจะเป็นจากโลกออนไลน์อื่นๆนะครับ คลิปอะไรก็ได้แต่ว่าคลิปนั้นนะครับ ถ้านะครับทุกคนผมทำคลิปประกาศออกมาแล้วทำคลิปดูนี่แหละนะครับ reaction นะครับ ถ้าผมดูแล้วทุกคนคนไหนคนหนึ่งไม่เห็นคลิปของตัวเองแสดงว่าคลิปนั้นมีติดลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับ อาจจะเป็นรูปภาพก็ได้ครับ ถ้าจะส่งเป็นรูปภาพมาครับ ผมก็จะเอามาดูค้างไว้สัก 15 วินาทีนะครับ ผมจะไม่ขำเลยเวลาดูรูปภาพรูปนั้นนะครับ แต่ถ้าหากผมดูแล้วขำก็มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลนั่นเองนะครับ ผมจะวันนี้นะครับเป็นวันเสาร์นะครับ ผมให้เวลาถึงวันอาทิตย์นะครับ ในวันจันทร์ผมก็จะมาทำคลิปประกาศผลนั่นเองครับ ช่องทางการส่งคลิปมาครับก็คือใต้คอมเมนต์นี้หรือว่าในเพจนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับ แล้วก็ใต้คลิปเนาะนะครับงั้นเรามาย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าเราแจกเพจแบบไหนครับ ก็คือให้ส่งคลิปวิดีโอมานะครับ แล้วก็หรือจะคลิปวิดีโอนั้นจะเป็นคลิปที่เราเอามาจากแหล่งอื่น ๆนะครับหรือว่าเป็นคลิปที่เราถ่ายเองครับ ถ่ายตัวเองนะครับ แต่ว่าให้มันตลกตลกนะครับ แต่ว่าแล้วก็ส่งมานะครับแล้วก็หรือจะเป็นรูปภาพนะครับ ส่งรูปภาพมาก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่เอารูปภาพที่มันยุ่งที่มันจะนำไปสู่ความเดือดร้อนนะครับโอเคครับช่องทางส่งนะครับ มีอยู่ 2 ช่องทางคือใต้คอมเมนต์นี้นะครับ แล้วก็ในเพจนั่นเองครับ คลิปนี้ก็จบไปเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย